สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางกันต่อครับแต่เช้าเลย เพื่อจะเข้าบ้านไปหาตานะครับ ตอนนี้ก็จะเข้า กระนวนแล้วนะครับ จะเข้าไปที่อำเภอนะครับผม นี่นะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับ ที่เสียตินกับจานออส เอารถไปส่งที่สกลนครเมื่อปีที่แล้วครับ นี่ ที่ว่าไปกับ เสียคิดกับเสียซุนนะ ไอ้เจ้าคริส แล้วก็มาจอดกินข้าวอยู่ ที่บ้านผักน้ำนี่แหละ จานออสกับเสียตินมาจอดกินข้าวกันอยู่ที่นี่ แต่ว่านี่ร้านนี้ครับร้านอาหารร้านผ่านมาแล้วร้านเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับแสงอาทิตย์ส่อง สวยงามมาก
ตอนนี้
ถนนนี่โล่งปึ๊ดเลย <coughs> นี่มี <coughs> นักปั่น นี่เขามาปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเช้าเป็นกลุ่มๆนะครับ น่าจะมานี่
เจ้าของบ่มา
แถวนี้นี่บ้านพักเยอะมากครับ เมื่อคืนนี่ปวดท้องมากโอ้แถวนี้เยอะมากจริงกระนวนฝั่งนี้ บ้านพัก ปวดท้องมากครับเมื่อคืนวิ่งเข้ารีสอร์ท เวียงฟ้าเลย ไม่ไหว ส้มตำเป็นเหตุครับ โอ้ดูดิเนี่ย มีบ้านพักเต็มเลยศูนย์อาหารด้วย กระนวนกระนวน ผมไม่ค่อยได้มาบ้านเท่าไหร่นะ พอมาแล้วนี่มันใหญ่มากเลยกระนวน อันนี้ก็จะเป็น แถวนอกๆนะครับแถวนอกๆแถวชานเมืองนอกๆโอ้ยนี่ไงล้อรถ ขากลับมาทางนี้เนาะ มาถามเมืองล้อเนาะ
เพิ่นขายอยู่นั่นเอง
มาดูยางให้เจ้าอินดี้ด้วยขากลับฝั่งนี้ครับเห็นแล้ว ล้อรถครับ <coughs> นี่ก็วัดป่าชัยมงคลครับ วัดนี้ตอนสมัยเด็กๆผมกลัวมาก สมัยผมบวชเป็นเณรนี่ผมกลัวมากเลยนะวัดป่าชัยมงคลเนี่ย เพราะว่ามันโอ้ยต้นไม้เยอะมากครับเข้าไปข้างในแต่ร่มรื่นนะครับ
ต้นไม้ก็หลาย
วัดนี้เคยออกข่าวดังที่ช่อง 7แล้วนะ ที่ว่า พระฆ่ากันตาย นี่ครับ เราตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เขตอำเภอนะครับ อันนี้ก็โลตัสกับบิ๊กซีอยู่ติดกันเลยนะ ห้างโลตัสกับห้างบิ๊กซีนี่อยู่ติดกันเลยนะครับ
โอ้มาทางนี้ตัวนี้
แล้วผมก็จะวิ่งตรงไปนะเลยไฟแดงไปเพื่อจะแวะซื้อผลไม้ไปฝากตาก่อนนะครับ เราจะไปซื้อของฝากตา อันนี้ก็เราก็วิ่งผ่านศูนย์การค้าอู้เจอรถรอพี่น้อง นี่ครับ นู่นอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ซีรีส์500ครับฮีโน่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อของ ซื้อผลไม้กันที่ตลาด สมัยผมเป็นเด็กผมเรียกตลาดเช้า คือเขาเปิดแต่เช้าไงก็เลยเรียกตลาดเช้าครับแต่ถ้าเป็น คนสมัยนี้ก็คือเป็น ตลาดสดนะตลาดสดตลาด ค้าส่ง ผักผลไม้เช้าๆนะครับแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไปดูกัน มีไหมเนาะ อุ้ยทำไมล้างหม้อล้าง แผงแล้วเขาเก็บกันแล้วทำไมเขาเก็บกันเร็วจังเนาะ เพิ่ง7 โมงเช้าเองครับเก็บหมดแล้ว ไว เดี๋ยวต้องวิ่งอ้อมหาดูผลไม้ก่อนนะ
ผลไม้อยู่ไสเลย มีแต่ผัก
มีผลไม้ขายไหมเนี่ย เวลากลับบ้านผมต้องวิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่ง หาดูผลไม้ก่อนมีผลไม้ไหมเนี่ย
มีแต่ผัก
ตรงนี้เป็นตลาดค้าส่ง ผัก
ทางนี้ก็มีแต่กล้วย
ผลไม้อยู่ไหนเนี่ย ตายแล้ว มีร้านผักผลไม้ไหมเนี่ย ว้าย เดี๋ยววิ่งอ้อมดูก่อน ผลไม้อยู่ตรงไหน อันนี้ ร้านขายพวงมาลัยนี่ร้านเพื่อนผมนี่
พวงมาลัยคือบ่ซื้อ
เดี๋ยวเราไปดูที่ อีกตลาดหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหม เพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้วนะ เราก็เลยจะไม่รู้จุดขายผลไม้เขาเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยจะรู้นี่ถ้าเลี้ยว ขวาก็จะไปท่าคันโทเส้นที่จานออสวิ่งไปนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายวนมาที่ตลาดอีกตลาดหนึ่ง ที่ว่าการอำเภอกระนวน ใหญ่มาก สถานีตำรวจภูธรอำเภอกระนวน ตลาดนี้มันอยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้ แต่มันอยู่นี่แหละ แถวๆนี้แหละ แล้วร้านผลไม้ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> ผมหลงไปหมดแล้ว มันมีตลาดอยู่ตรงเนี้ย
ผู้ชาย บ่มีหยังเลย
อ้าวตลาดนี้เจ๊งไปแล้วนี่ ตลาดนี้เจ๊งไปแล้วเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนกันหมดแล้วครับ
ก็สิรู้แล้ว
ลองเข้าไปดูข้างในขนส่งนะครับ ไปดูที่ขนส่งดู ว่าจะมีผลไม้ไหม สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆวิ่งวนไปที่ ตัวอำเภอกระนวนนี่แหละ ไม่รู้จะไปยังไง ซื้อนมบ่
เฮ้ยเราบ่ค่อยกินดอก
ซื้อแต่ผลไม้ไปก็ได้อู้เจอรถรอมาครับ นี่ ว้าว
ร้อนค่ะ
แต่ว่าทำไมใส่คอกสูงจัง กระนวนเขาวิ่งดินกันคอกสูงบ่
ไปติล่ะ
เราอยู่ต่อท้ายเขานี่ เราไม่เห็นไฟนะ ถ้าวิ่งเลี้ยวขวาวันนี้ก็จะไปโรงงานน้ำตาลนะครับ โรงงานน้ำตาลทอง เมื่อคืนที่ผมไม่เข้าบ้านเลยเพราะว่าผมเบื่อรถอ้อยนะ รถ10 ล้อมันเยอะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อผลไม้ครับหลังจากซื้อผลไม้เสร็จแล้วเราก็ จะไปหาตา นี่ครับรถกระนวน สายเก่าเขาเรียกว่ารถเหลืองครับขอนแก่นกระนวนสายเก่าเส้นที่ผมวิ่งมานี่แหละครับเขาเรียกว่ารถเหลืองรถเหลือง กระนวนสายเก่าที่เราวิ่งมาจากไอ้นี่แหละ
อืม
โอ้ยแดดพี่น้องเอ้ย แสงแดดสุดยอดมากต้องใส่แว่นแล้วไม่ไหว นี่บขส.กระนวนนะครับ
ว้า ขึ้นหน่อย
มันเงียบมาก มันไม่น้อยดอกแต่มันเงียบ เพราะว่ารถทัวร์ยังไม่เข้า รถทัวร์เข้าแต่ ตอนนู้น โอ้ยแล้วจะมีไหมเนี่ยร้านผลไม้เนี่ย ไม่มีเลยเหรอ ทำไมอำเภอออกจะใหญ่โตมโหฬารครับ
มันจะสูง
ฮะ
เห็นปะ
ไหน
นะ
ลงไปซื้อเอาเจอแล้วครับ ในที่สุดเราก็เจอแล้วแต่เขายังไม่ตั้งแผงนะครับมันเช้ามืดอยู่เลย เช้ามากๆนะครับ อ๋อเช้าจริงนะนี่ เขากำลังตั้งแผง ผลไม้นี่ครับ อ๋อเขาย้ายมาอยู่ที่นี่กันนี่ตลาดเขาย้ายมาอยู่ที่ตลาดบขส.กันครับ เราก็ไม่รู้นะนู่นครับโซนฝั่งหนึ่งนู่นมันจะมีตลาดบขส.ข้างในเห็นไหมครับมีศูนย์การค้าข้างในนะ เขาย้ายกันมาอยู่ที่นี่กันนะ เราก็ไม่รู้ ว่านึกว่าตลาดนะเขายกเลิกนึกว่าเขาไปอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับว่า นี่ครับบขส.กระนวนครับใหญ่มาก
เอาหวานอย่างเดียวเหรอ
ฮะ
เอาหวานอย่างเดียวเหรอ
เอามะขามหวานน้ำ
นี่พี่อันนี้3บอกเป็นอะไร
35 ค่ะ 100
3 โลร้อยครับใหม่ๆเลยก็มีพี่จะเอาเยอะไหม เอาแบบยังไม่ผ่านมือใครสักคนเลย
อันนี้มันหวานอย่างเดียวอันนั้นมันหวานเปรี้ยว
อันนี้หวานอย่างเดียวจ้ะ
อันนั้นเปรี้ยวหวาน
บอเอาหวานนี่แหละ
นี่ครับผม เนี่ย3 โลร้อยไปเลยครับแต่เช้าเลยขายง่ายๆประเดิมใหม่ๆจ้าไม่ต้องกลัว
ครับผม เอานี่แหละเอานี่แหละ
เอาเท่าไหร่
นี่แหละเอา3 โลนั่นเอาเฮ็ดเป็น
ครับ
โลนึงมันหลายไปไหน
โลหนึ่งบ่ได้หลายได้ครับประมาณ10หน่วยนี่แหละครับ10 ลูกอะ
บ่ เฮ็ดเป็นถุงละโลละโลไปเลย
ได้เอาถุงละโลน้อยๆมันก็ได้
บ่แล้วก็เอาใส่ถุงใหญ่แล้วก็ไปแบ่งกัน
เพราะว่ามันต้องเอาไปให้ผู้เฒ่า
เดี๋ยวเสียถุงให้ก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวเราจะไปแบก
ครับครับ
ไปละ
มันมีมะขามหวานด้วยครับ
มะขามหวานก็มี
มันยังเช้าอยู่นะครับ
อันนี้ 120มะขามนี่โลละ100พี่พันเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
นี่พันเดียวกันอันนี้เป็นข้อตัวนั้นฝักค่ะ สวยอันนี้สวยข้อถือว่าสวยใช่ไหม
นี่ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวซื้อของก่อน ซื้อของไปฝากตาก่อนครับ ยังไงเราค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้านะฮะ วันนี้ก็มากับเจ้าอินดี้ไอ้เจ้าล็อกกี้ไอ้เจ้าไมตี้โอ้ย ลิ้นพันกันไปหมดละอากาศเย็นเย็นมากนะครับ ขนาดรถเขาจอดอยู่นี่น้ำค้างยังเกาะ อยู่เลย น้ำหมอกยังติดกระจกรถอยู่เลยครับ อากาศเย็น อันนี้สายน้ำผึ้ง พลอย ตัวนี้จะเปรี้ยวอมหวาน
ตัวนั้นสายน้ำผึ้งครับผม
สายน้ำผึ้งครับ
อันนั้น3 โล 200
อันนี้ห้างบิ๊กซีนะครับข้างหลังห้างบิ๊กซี
คนได้ขายคล่อง
แล้วก็จะมีห้างโลตัสอยู่ติดกันเลย โอ้ตลาดเขาอยู่ตรงนี้ผมแล้ววิ่งเลยไปเฉยเลยครับเมื่อกี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ